สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักเนาะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ มันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอเริ่มต้นที่พลังงานของชาวธาตุไฟกันก่อนนะ มันต้องบอกว่านี่เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ ก็ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ อยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ ถ้าส่วนไหนที่ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจนะคะ ก็เอ่อไม่ต้องรับไปนะ อยากให้รับไปแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้นะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะที่พลังงานของชาวธาตุไฟนะ ผมใช้สำรับ The Guardian นะจ๊ะ Queen of Water ค่ะ Six of Earth White Consoler แล้วก็สิบไม้เท้า ความมุ่งมั่น ความพยายาม ความทุ่มเท อะไรใดๆอย่างเต็มที่เนาะในช่วงเวลานี้ แล้วก็มันคิดว่ามันอาจจะมีความเครียด มีความกดดันเกิดขึ้นในตัวคุณ พลังงานการ imbalance พลังงานการแบบที่หลายสิ่งหลายอย่างมันมีภาวะความกดดัน มันว่าเป็นช่วงที่คุณจะได้เรียนรู้ มีพลังงานของการเป็นผู้ให้ในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เราว่ามันเป็น feel แบบการ sharing การที่คุณจะมองหาพลังงาน partner ที่สามารถแชร์กันได้ แบ่งปันได้ คุณมองหาความสัมพันธ์ที่แฟร์สำหรับตัวคุณนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการให้การรับที่มันโอเคดีต่อใจเนาะ เพราะว่ามันคิดว่าพื้นฐานของชาวธาตุไฟเองอ่ะ คุณค่อนข้างเป็นคนที่มีเวของการเป็นผู้ให้ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนที่รู้จักในการสื่อสารการแสดงออกในเรื่องของความรักเนาะ ถ้าคุณรู้สึกดีคุณห่วงใยเหมือนว่าคุณ ค่อนข้างแสดงออกอย่างตรงไปตรงมา ค่อนข้างแสดงออกมาอย่างตรงๆอ่ะ เออ ประมาณนี้ แล้วก็มองว่าเป็นทิศทางของการที่จะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆให้มันก่อเกิดขึ้นเนาะ หลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่ลงตัวที่มันมีความ overload เกินไปนะคะ มนว่าคุณจะจัดการ คุณจะแก้ไขให้มันดีขึ้น เพราะมนรู้สึกว่าช่วงนี้ถ้าเอาพลังงานตอนนี้ตลอดมันมีความเครียด แล้วก็น่าจะมีความกดดันในบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นได้เนาะ ให้ทิศทางของการแบบได้แชร์ลิงมุมมอง แชร์ลิงแนวทางบรรยากาศต่างๆทางความรู้สึกนะคะ เออ พลังงานการ support แล้วก็โอกาสทางความรักที่มันปรากฏขึ้นมาในช่วงเวลานี้ น้องมันคิดว่าเดี๋ยวคงมีโอกาสที่จะทำให้คุณได้ learning ได้เรียนรู้กับสถานการณ์ต่างๆนะคะ ที่ก่อเกิดขึ้นนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูหน่อยพลังงานความรักที่จะเข้ามาหาชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ เด็กถือดาบนะคะ The Magician The Hermit นะคะ แล้วก็มีไพ่ขึ้น balance เนาะ อยู่ในทิศทางของการปรับจูนการ balance สิ่งต่างๆในการใช้ชีวิตนะคะทุกคน มันเป็น step ของการที่จะเดินหน้าหรือจะก้าวต่อไปในเส้นทางในหนทางที่เรารู้สึกว่าเดี๋ยวคนคนนี้เขาจะเข้ามามันมีการปรับจูนปรับ balance ซึ่งกันและกันก็ให้คุณก่อเกิดพลังงานที่ได้ดึงดูดพลังงานที่คุณอยากจะดึงดูดเข้ามาในชีวิตด้วย มันมีเรื่องของพลังงาน partner นะคะ มีการคิดวิเคราะห์มันว่าเขาอะน่าจะเป็นคนที่ส่องประเมินดูคุณอยู่ในช่วงเวลานี้เนาะ แล้วก็น่าจะเป็นคนที่เขาจับตามองจับจ้อง อืม ในตัวคุณ พิจารณาอะไรหลายๆอย่างนะคะ อ่า มันมีแง่มุมของการที่อาจจะเป็นการตัดสินใจ เป็นอะไรที่เขาได้เหมือนตกผลึกกับตัวเองอะ มันรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนมีโลกส่วนตัว มีความแบบตกผลึกกับตัวเอง แล้วก็เข้าใจบริบทในแนวทางในสังคมรอบข้างเนาะมากขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้น ถ้าบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้เป็นคนที่ดูมีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง เหมือนว่าเขาค่อนข้างเข้าใจเป้าหมายของตัวเองดีนะคะ ฉะนั้นการที่ถ้าเขาจะตัดสินใจในการเดินหน้าเข้ามา เนาะหา คุณเนี่ย มนคิดว่าเขาก็ ตระหนักแล้วก็คิด มาแล้วนะคะ ทีนี้ในเวที่จะขึ้นมา มนคิดว่าเป็น step ของการลุย การเดินหน้า นะคะ มีพลังงานเป้าหมาย แล้วก็ เราว่าคนคนนี้พร้อม ที่จะฝ่าฟันกับปัญหาอุปสรรคแต่เข้ามาด้วยวิธีการของการวิเคราะห์สถานการณ์ ดูแนวทางดูบรรยากาศดูลาดเลาต่างๆ เออ มันจะควรไปใน way ไหน step ไหนนะคะ take action อย่างไรได้บ้างเนาะ ประมาณนี้ บรรยากาศก็ค่อนข้างคิดว่าเข้ามาแล้วก็จะมีการปรับตัวให้กันละกัน เออ เป็นไปในทิศทางประมาณนี้ ไม่ได้แบบว่าโอ้โห ไม่ปรับจูนอะไรกันเลยนะคะ ไม่ใช่นะ คิดว่าจะมีการปรับตัวกันก็แบบเกิดขึ้น อืม แล้วก็น่าจะได้มีแนวโน้มที่ รักเขาในแบบที่เป็นตัวของตัวเองด้วยนะ ปรับจูนปรับ balance อะไรต่างๆ ให้มันอยู่ใน step ที่ลงตัวมากขึ้น ขอดูแนวโน้มหน่อยนะจ๊ะ จะพูดคุยสื่อสารเกี่ยวกับเป้าหมาย กันอย่างชัดเจน แต่ก็ยังแอบมีกำแพงทางความรู้สึกบางอย่าง แต่สิ่งหนึ่งก็คือ ชัดเจนมาก ชัดเจนว่าเออเราจะเป็นแบบนี้ เรา มีแนวทางการใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ แล้วก็ เป็น step อะไรยังไงที่แบบ โอเค น่าจะเข้าใจกันได้ มันคิดว่ามันมี way ของ step ที่ ดูจะสื่อสารไปในแนวทางที่ เข้าใจกันกันได้มากยิ่งขึ้นเนาะ แนวทางตรงนี้ แล้วก็มันเป็นประสบการณ์ เหมือนจะใช้ประสบการณ์ใช้สิ่งที่มีมามาใช้ใน กระบวนการคิดการตัดสินใจในการไปต่อหรือเดินหน้าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คิดว่ามีเกณฑ์ในการให้โอกาส มันมีการเปิดโอกาส opportunity prepare การเตรียมความพร้อมอะไรต่างๆ แต่ว่ามันเหมือนกับมันจะอยู่ในเวของการที่เราเองก็ตั้ง criteria ตั้งเกณฑ์ ในใจ ตั้งเกณฑ์ในความรู้สึกว่า เราจะต้องประมาณนี้ อยู่ในทิศทางประมาณนี้ ไม่ได้แบบว่าลด เกณฑ์ในการคัดใครเข้ามาในชีวิตนะคะ เออ มันแล้วคุณก็มีกำแพงอยู่พอสมควร อาจจะเป็นทั้งคุณทั้งเขาก็ได้ ฉะนั้นก็อาจจะเป็นแนวทางของการได้เตรียมความพร้อม improve ตัวเอง พัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นเนาะ เพื่อที่จะก้าวไปอยู่ในชีวิตคนอื่น แล้วก็รับคนที่มีคุณภาพเข้ามาในชีวิตด้วยนะจ๊ะ ขอไปดูคำแนะนำจากไพ่กันหน่อย ไพ่อยากจะให้คำแนะนำอะไรนะกับคุณบ้างคะ ย้ำอีกทีละกันว่าพลังงานภาพรวมนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ ก็ถ้าส่วนไหนฟังแล้วแบบรู้สึกว่าไม่ใช่พลังงานของเราก็ไม่ต้องรับไปนะคะ อยากให้รับไปแต่พลังงานดีๆ ฟังแล้วสบายใจนะคะ The Sun คำแนะนำอัศวินถือไม้เท้า The World แล้วก็ Chariot มันคำมันคิดว่าเป็นแนวทางของการที่จะได้มีพลังงานหรือทางออกทางความรู้สึกนะคะ ที่มัน success ได้ถ้าเราใส่ความพยายามหรืออ่าเรามีความทุ่มเทในความสัมพันธ์มากพอมันคิดว่ามันจะมีเวที่ตอบโจทย์พลังงานตัวตนของคุณได้ดีเลย และได้มีการเริ่มต้นนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ขึ้นมาอย่างแน่นอน เออ ในช่วงเวลานี้นะ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ต้องบอกว่าน่าจะได้มีแนวทางหรือมีบรรยากาศที่เป็นภาพรวมที่ดีในเรื่องราวของความรักเกิดขึ้นเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณได้เจอกับเส้นทางทางความรักที่ตอบโจทย์สำหรับตัวคุณนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ